สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ต่อเนื่องกันกับประเด็นดราม่าจุดโทษของฮูเลียน อัลวาเรสในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกสอง ระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดนะครับ ในช่วงการดวลลูกโทษที่จุดโทษตัดสิน คนยิงคนที่สองของแอตเลติโกมาดริดฮูเลียน อัลวาเรสนะครับยิงเข้าไป ซึ่งในทีแรกผู้ตัดสินซิโมนมาซิเนียกก็ให้เป็นประตูปกตินะครับ แฟนบอลก็เฮกันไป แต่ก่อนที่คนที่สามของเรอัลมาดริดเฟเดวาเวเดจะเดินมาเนี่ย ก็ได้มีการหยุด แล้วก็ตรวจเช็ค ปรากฏว่าไม่ให้ประตูกับลูกยิงของฮูเลียน อัลวาเรสครับ ด้วยเหตุผลว่าฮูเลียนนั้นโดนบอลสองครั้งครับทีนี้ครับกฎการยิงจุดโทษข้อที่สิบสี่เนี่ยนะครับระบุเอาไว้ว่าการยิงจุดโทษจะต้องยิงบอลไปข้างหน้า และเมื่อเท้าสัมผัสบอลแล้วห้ามสัมผัสบอลเป็นครั้งที่สอง ก็คือต้องให้ยิงทีเดียวออกไปเลยนะครับ และทีนี้เนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือเห็นได้ยังไงครับผู้ตัดสินเห็นได้ยังไง เอาจริงๆถ้าดูจากเหตุการณ์สดๆการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับผู้ตัดสินมาซิเน่ก็ไม่ได้เห็นหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามี วี อาร์ เนี่ยแจ้งเข้ามาแล้ว วี อาร์ ทราบได้อย่างไรครับ ในเรื่องของโลกออนไลน์ก็มีการถกเถียงกันนะครับ เอาคลิปมาดูว่าอืมบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นว่าบอลมันโดนเท้าของฮูเลียนไอ้เรื่องของคลิปเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมของคลิปที่ได้ไปนะครับ บางคลิปก็มองไม่เห็น บางคลิปก็ดูแล้วก้ำกึ่ง บางคลิปก็มองแล้วเห็นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับห้อง วี อาร์ ที่เขาแจ้งเข้ามาให้กับซิโมนมาซิเนียกเนี่ยครับรับทราบข้อมูลเนี่ยเพราะว่าเขาเองก็ได้ข้อมูลมาจากระบบ Semi Automate Offside Technology ครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ ยูฟ่า ใช้ เป็นเทคโนโลยีที่ ฟีฟ่า ใช้ แต่ว่าในลาลีกายังไม่มีนะครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการเช็คล้ำหน้าครับ วิธีการเช็คล้ำหน้าของเทคโนโลยีนี้ก็คือเขาจะ ฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่ลูกฟุตบอลแล้วก็ใช้กล้อง ยี่สิบ ตัวจับไปที่นักฟุตบอล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเช็คล้ำหน้ามันก็จะเริ่มต้นจากกระบวนการที่ว่าลูกบอล สัมผัสโดนเท้าของนักฟุตบอลคนที่เปิดบอลหรือยังนะครับแล้วก็ไปจับเอานักฟุตบอลคนที่เป็นคนรับบอลว่าอยู่ในลายหรือไม่โดยมีกล้องจับนะครับตรงนี้แหละครับง่ายๆนิดเดียวฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่ลูกบอลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอคุณฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่ลูกบอลเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าโดนบอลแล้วหรือยังในกรณีของฮูเลียน อัลวาเรสก็คือโดนสองครั้งครับเทคโนโลยีมันแจ้งออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นห้อง วี อาร์ ก็เลยส่งสัญญาณมาที่ซิมอนมาซิเนียกว่าลูกนี้ผิดกติกาถ้าในเกมปกตินะครับจังหวะการยิงลูกโทษที่จุดโทษแล้วโดนบอลสองครั้งเนี่ยนะครับผู้ตัดสินจะไม่ให้เป็นประตูถึงแม้ว่าบอลจะเข้านะครับและก็จะกลับมาให้ฟรีคิกสองจังหวะกับฝ่ายรับแทนแต่เมื่อเกิดในการยิงลูกโทษที่จุดโทษตัดสินผู้ตัดสินก็เลยริบไม่ให้ลูกนั้นถึงแม้ว่าจะเข้าไปเนี่ยเป็นประตูครับสรุปก็คือเซ็นเซอร์ที่ลูกบอลเป็นตัวตัดสินเป็นตัว ให้ข้อมูลครับว่าฮูเลียน อัลวาเรซโดนบอลสองครั้งครับ